เดวี่โค้งโค้งมาลูกนี้โอบาโขกเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับเอาถึงไหมฟอรันจริงไหมส่งมาแล้วโขกเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์โอ้โหกาก้าไหลต่อเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไขว้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับแล้วนี่นี่ครับฟอรันฟอรันยิงโอ้โหเข้าเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mutis Channel วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันรายการ บี ซี แอล ซีซั่นที่ เก้าสิบสี่ นะฮะกับทางด้านของเพจ Katniss PJ Channel นะฮะหรือคุณเจนนั่นเองนะผู้สาวเล่น PES นะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผู้สาวเล่น PES กันนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับในช่อง YouTube YouTuber นะเป็น YouTuber นะครับในช่อง YouTube Katniss PJ Channel นะคนฟอร์ สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปติดตามทางด้านของคุณ Katniss ด้วยนะทุกคนก็เป็น เอฟ ซี เขาอีกหนึ่งคนนะบังเอิญบังเอิญต้องมาเจอกันในรอบนี้นะทุกคนก็นั่นแหละ งานเข้าฮะ <laughs> บอกอย่างนี้งานเข้าฮะต้องไปเจอทางด้านของคุณ Katniss นะฮะโอ้โหงานเข้าจริงๆ มาครับ เอาละครับจับคู่ติดเรียบร้อยครับนัดนี้เจอทางด้านของคุณ เจนจากช่อง YouTube Katniss PJ Channel นะครับ อันนี้เป็นรายการ บี ซี แอล ซีซั่นที่ เก้าสิบสี่ นะครับเป็น full full team นะครับ full team ใช้ทีมอะไรก็ได้ครับไม่จำกัดค่าพลังนะฮะเอาละครับอันนี้เป็นทีมของคุณเจนนะครับ
Wow.
โอ้โหดูทีมครับชมพูทั้งทีมเลยฮะดูของเราดิ <laughs> ครับสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านทุกคนเลยเด้อ เอาละครับเข้าสู่เกมการแข่งขันแล้วนะครับนัดนี้
歴史を今日の車の
เอาละครับทางด้านคุณเจนนะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อนครับอยู่ในชุดสีแดงนะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนของผมอยู่ในชุดสีเหลืองนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเอาละครับจังหวะแรกของเกมมาแล้วฟอรันของคุณเจนยิงครับเซฟได้ครับคุณตัว ส่งมาไปแค่ครับโรดี้ ตรงกลางครับ กาก้าไหลต่อเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไขว้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งไม่ได้ครับ ถึงคาฟูครับแล้วดูครับ โอ้โหยกมาลูกนี้แล้วถึงไหมฟอรันยิงไหมส่งมาแล้วโขกเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์โอ้โห เอาละครับงานหนักแล้วแบบนี้เจอคุณเจนขึ้นนำก่อนหนึ่งศูนย์ครับ ดูฮะจังหวะยกมาของฟอรันครับแล้วนี่ครับโอ้โหตอเลนครับเข้าฮอตพอดีครับหนึ่งศูนย์ครับ งานหนักแล้วทีนี้ โดนผู้สาวออกนำแล้วตอนนี้ โอ้โหงานเข้าฮะแล้วหมดเวลาหนึ่งศูนย์ครับครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของคุณเจนครับที่นำไปก่อนครับครึ่งแรก โอ้ครึ่งหลังต้องแก้เกมกันแล้วครับทางด้านของ Mutis Channel
ただまだいってん差ですから、
เอาละครับมาครับเริ่มเกมครึ่งหลังครับ Mutis Channel ได้เขี่ยบอล ทะลุมาช่องนี้และชี่โอ้โหแล้วดูแคมเบลครับ
試合をお楽しみください。
นี่ผู้หญิงเล่นจริงๆใช่ไหมนี่
さあご覧の
รันฟอรันยังไงฟอรันรอเพื่อนอ้าวแล้วจ่ายมาตอเลสแล้วสายเติมแล้วเบคแฮมยิงโอ้โห เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับจากเดวิดเบคแฮมคนดีคนเดิมครับเอาละครับงานเข้าแล้วแบบนี้ครับ โอ้โหดูจังหวะนี้จ่ายมาครับแล้วเบคแฮมจับได้ส่งต่อแล้วยิงลูกนี้โอ้โหหมดจดครับ
いや、チーム全体で
นิ่งจริงครับนิ่งจริงๆครับแล้วดูจังหวะยิงครับจังหวะเข้าทำ มาตอเลสตอเลสจ่ายต่อแล้ว
ね。
เนี่ยเหมือนโฟฟาน่าไปยืนหลุดตำแหน่งนิดเดียวครับแล้วเบคแฮมซัดด้วยขวาเข้าไปเต็มข้อครับ เอาละครับสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับทำให้คุณเจนเล่นง่ายขึ้นแล้วทีนี้ แล้วมาครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้มาที่มาคาร์ฟอร์ดส่งมาโรดี้ โรดี้ไปข้างหน้าแล้วเอ็มบัปเป้ยังไงได้อยู่ไหม
主導権も握りやすくなりますよね。
ไม่ได้เสียบอลครับเอ็มบัปเป้วนวนแล้วให้กาก้าข้างหน้ามีครับมาคาร์ฟอร์ดไม่ล้ำ ไปต่อแล้วลองยิงเลยครับเข้าซองคาซิยาครับ วิล่า เอาละครับไปที่ฟอรันครับแล้วส่งไปขวาสุดคาฟูมาแล้วเพื่อนและยังไงคาฟูยกมาลูกนี้ต่อเรสโขกโอ้โหข้ามคาน โอ้โหนิ่งจัดครับแล้วดูจังหวะ
止められていたら
สุดเส้นครับแล้วยกเข้ามาต่อเลสโขกโอ้โหข้ามคานนิดเดียวครับ
ね。
ใครเชียร์ Mutis Channel หัวใจรัวๆนะฮะใครเชียร์คุณเจนกดว้าวรัวๆเลยครับตอนนี้ต้องแก้เกมกันหน่อยแล้ว เอาละครับขอเอา เอ็มบัปเป้มาตรงกลางแล้วดีไหมหรือยังไงดีเอ็มบัปเป้เข้ากลางแล้ว เอาใครดีอะตอนนี้แบบคิดไม่ออกแล้วอะเราเจาะหลังเขาไม่เข้าเลยครับ ฮาแลนด์ลง ไวสกีนมาซ้ายฮาแลนด์ขวา คือตอนนี้เราเจาะหลังคุณเจนไม่เข้าเลยอะคุณเจนแบบเกมรับแน่นมากครับแน่นๆแบบเจาะไม่ได้จริงๆ แล้วก็เอาไปแค่มาตรงกลางครับ ซ้ายนี่เปลี่ยนเอาล็อบสั้นไปขวาครับ เจอหลาดมาซ้ายครับ เอาละครับคุณตัวจ่ายสั้นครับ มาที่ลูเบนดีอาร์ตลูเบนดีอาร์ตยังไงตรงกลางครับโรดี้ โรดี้อ้าวแล้วไปจ่ายพลาดแล้วเนมายิงลูกนี้โอ้โหเกือบโดนครับ โอ้โห รอดตายบุดหวิดดูจังหวะนี้ครับ
ね、これね。
คือเราไปจ่าย <laughs> จ่ายพลาดครับแล้วดูคุณเจนยิงครับโอ้โหเกือบเข้าครับ ยังไม่โดนหนีห่างเป็นสามลูกนะครับยังสองลูกอยู่ยังพอมีเวลาครับอีกสิบกว่านาที ฮาแลนด์ อ้าวแล้วโดนแย่งแล้วแล้วอ้าวฮาแลนด์หลุดมาลูกนี้ยิงเปี้ยงโอ้โหจนเสา เดวี่ครับมีช่องกระจายครับกาก้าส่งต่อเนมาเนมากาก้าวิ่งกาก้ายังไงโยกแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อย
อีกากาอีกากาอีกากาอีอีกากา
เละ เละเป็นโจ๊ก โอ้แล้วดูจังหวะนี้ครับกาก้า
กากา
จับโยกเข้าขวาซัดหายครับโอ้โห ดู นี่กาก้าซัดด้วยขวาเปี้ยงหายเลยครับ เสียบโคนเสาเข้าไปเลยครับเอาแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้คุณเจนครับโหดจริงๆครับยอมเลยครับยอมยอมยอม ยิงยังไงก็เข้าดูเรายิงดิชนเสาฮะฮาแลนด์แล้วไปครับไปแค่ยกมาลูกนี้ติดบล็อกอีกแล้วครับแล้วมากาก้าโอ้โหดูไหลลื่นมากครับแล้วตักไปได้โฟฟาน่าโยนยาวมาหมดเวลาเรียบร้อยครับครึ่งไม่ใช่ครึ่งเป็นครึ่งหลังนะครับ อ่าแล้วครับจบเกมครับเป็นทางด้านของคุณเจนชนะไปสามประตูต่อศูนย์ เล่นดีมากครับต้องยอมเลยครับ จบไปแล้วไปลุยเกมสองกันต่อครับมา โอ้โหงานเข้าฮะ เกมนี้เราต้องชนะสถานเดียวนะฮะแล้วชนะสกอร์นี่ต้อง สามศูนย์ ด้วยนะถ้าชนะสกอร์ไม่ไม่ สามศูนย์ นี่ก็คือตกรอบเหมือนกันนะ อาจจะต้องไปเล่น เพย์ออฟรอบอื่นนะครับ เจอสาวบอลแพ้ทางของอาจารย์อาร์ม <laughs> ไปลุยกันต่อนะต่อไปครับเจอคุณเจนต่อครับนัดที่สอง ต้องชนะ สามศูนย์ เท่านั้นครับสกอร์อื่นไม่ได้แล้วครับ แล้วมาถึงก็โฟฟาน่าหัวตกครับเอาทางด้านของวาลาลงแทน เรามีการ ขยับเขยื้อนนิดนึงครับเปลี่ยนเปลี่ยนสโมสรครับจากเมื่อกี้สโมสรอะไรไม่รู้ครับเป็นแมนยูนะตอนนี้ของเราบูทค่าพลังแมนยูเรียบร้อยครับ ดูซินัดนี้จะต่อกรกับคุณเจนได้หรือเปล่าครับเล่นนิ่งมากครับ เอาครับมาครับ Mutis Channel แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอคุณเจนในสีเสื้อของบาเยิร์นมิวนิกครับ โอบาครับ เริ่มเกมกับบอลครับ Mutis Channel เขี่ยบอลเริ่มเล่นก่อน หนึ่ง สาม สอง นะ
組み立てながら攻め上がっていく。
ฟอรันครับโยกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบโดนครับ
あと少し。
ครับคือเขาจ่ายบอลแบบ ง่ายๆนะใจเย็นๆช้าๆแต่ว่าแบบ มีประสิทธิภาพแล้วนี่นี่ครับฟอรันฟอรันจริงโอ้โหเข้าเลยครับ โอ้โหเบียดไม่ลงจริงครับฟอรันครับแล้วดูฮะจังหวะนี้
いや、素晴らしい。
โอ้เป็นฟอรันครับมาคนเดียวเลยครับยิงเข้าไปครับเดี๋ยวดูจังหวะแหวกของฟอรันครับมีอยู่สามครับ เอาไม่ลงครับแล้วดูฮะเปี้ยงเข้าไปโอ้โหคมกริบ ครับร้อยครับตอนนี้สกอร์ ขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับทางด้านของคุณเจน เอาแล้วครับงานหนักเราแล้วครับต้องยิงสี่ลูกครับถึงจะกลับมาได้ครับ
試合の進め方、
เฟอร์นันโดตอเรสครับ
メンタリティの部分、
ตอเรสยังไงจ่ายแล้วดูจังหวะจ่ายครับโอ้โหยิง ไม่เข้าตรงนี้เกือบโดนครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะเนี่ยตอเรสครับโยกแล้วจ่ายมาลูกนี้แล้วดูครับเหลี่ยมของฟอร์รันดีกว่าแล้วยิงได้ครับเกือบโดนครับ ได้ไหมเบคแคมเก็บได้อะไรครับเบคแคมไปเองเบคแคมกระชากมาเบคแคมพาทัวร์เบคแคมโค้งๆหน่อยเบคแคมโค้งๆมาลูกนี้โขกไม่โดนครับตามดักได้เบคแคมเปิดมาอีกทีนึงแล้วมาคาร์ฟอร์ดไม่ถึง แล้วสวนกลับมาล้ำหน้าอีกแล้วครับมาคาร์ฟอร์ดโอ้โห มามาคาร์ฟอร์ด
まあそれによって後半
ไปข้างหน้าเลยครับมีโอบาหลุดมาแล้วโอบาไงโอบาจี้มาแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกครับแล้วซ้ำอีกทีไม่ได้ครับ โอ้โกมาเซฟได้เร็วครับแล้ว ล็อบสั้นวนสายเติมเดวี่โค้งโค้งมาลูกนี้โอบาโขกเรียบร้อยมาแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับ โอบาครับตามตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งดูจังหวะจ่ายมาลูกนี้ ยกมาแล้วโอบาวิ่งมาขวิดครับเข้าไปฮะหนึ่งหนึ่งครับ ต้องการอีกสามประตูฮะ ต้องการอีกสามประตูนะฮะอีกสามประตูนะถึงจะกลับมาได้นะ
奪ってからの攻撃、そこになるような見事な
น่ารักเล่นเก่ง
ね。
<laughs> ผู้สาวเออไปครับเบคแฮม เบคแฮมโยนยาวมาลูกนี้แล้วจะหลุดอีกแล้วครับตอเรสเบียดแล้วตอเรสไงเจอชนอยู่
うん、
เก็บมาได้
多くの
โอบา
なるんでしょうね。
มองแล้วมาคาร์ลฟอร์ดมาคาร์ลฟอร์ดยังไงบนรอเพื่อนแล้วไปครับโอบาจังหวะนี้ยิงโอ้ติดเซฟครับ ไม่ได้ลูกนี้ และจบเกมครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของคุณเจนะ ยังเสมอกันอยู่ครับแต่ว่าความได้เปรียบนี่ตกไปอยู่ที่คุณเจนนะครับเพราะว่าคุณเจนนำไปก่อนครับเกมแรก สามศูนย์ ครับ เกมนี้จะไหวหรือเปล่าแล้วดูทีมคุณเจนดิ full icon ครับโคตรเถื่อน ไหลมาเนมาเนมาพลิกเข้าในแล้วเอ้าแล้วบอลมาถึงตอเลสครับตอเลสยังไงตอเลสจะยิงก็ติดบล็อกนิดนึงครับเอาตามมาเก็บได้ตอเลสตวัดเข้าในแล้วเบคแฮมยิงโอ้โหติดบล็อกอีกครั้งครับ เอาละครับขยับเขยื้อนสำรอง ก่อนแล้วกันครับ ผมไม่ไหวจริงครับแน่นมากๆครับเจาะไม่เข้าเลยล็อบสั้นครับ เจอหลาดเบคแฮม โอบา ออกครับฮาแลนด์ลงแทน แล้วก็มีเอ็มบัปเป้ครับ จะรอดไหมเนาะ
チャンスでしたけどもね。
ข้างหน้ามีฮาแลนด์วิ่งแล้วยังไงฮาแลนด์เห็นตัววิ่งฮาแลนด์
時間ありませんから、ことでしょうね。
เอาแล้วครับเอ็มบัปเป้หลุดเอ็มบัปเป้ไงเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยิงโอ้โหติดบล็อกอีก โอ้โหไม่ได้เอายังได้อยู่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้เอาแล้วบอลเลยไปหมด ยังไงครับ ออกหลังครับโอ้โหเป็น เอาแล้วหมุนติ้วหมุนติ้วระวัง อย่าหลุดนะ กับเนมาดีไอโคกได้อ่ะแต่บอลย้อนไปอยู่ที่วิเอราวิล่าใจต่อลูกนี้เนมา เนมาถึงอิซากิอิซากิพลิก แล้วมากาก้ากาก้ายังไงกาก้าเปิดมาลูกนี้ดีอาร์ต เอ้าแล้วเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วเป็นทางด้านของเดวี่ครับ โอ้ไปทำเข้าโกตัวเองครับออโซเดวี่ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ
今のゴールといったプレーなんですが、いかがです
นี่ฮะเซฟไม่ถึงครับคุณตัว
これはやってしまったという感じですかね。
โอ้แล้วดูจังหวะกาก้าครับเปิดมาฉลับนิดๆครับแล้ว เดวี่พักอก <laughs> ไม่ทันแล้วฮะไม่ทันแล้ว สลัน
มงมาตรงนี้เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ยโอ้ อะไร เฮ้ยสลัน มึงเล่นอะไร
เอาละครับ น่าจะหมดเวลาแล้วอ่ะแบบนี้หมดเวลาเรียบร้อยเป็นหน้าของคุณเจนแคทนิดนะครับ จากเพจ YouTube นะครับ Katniss PJ Channel นะฮะเอาชนะไปได้ สอง เกมนะ โอ้โห แพ้ครับ อย่างนี้เราต้องไปเล่นรอบเพย์ออฟต่อไปนะครับ ต้องรอคู่ชนะของอีกอีกคู่หนึ่งนะครับ ถึงจะรู้นะว่าใครจะเข้ารอบนะฮะขอบคุณคุณเจนด้วยนะครับ ขอบคุณเจนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ